Martin Scorsese นี่ก็ถือว่าเป็นผู้กำกับระดับปูชนียบุคคลสำคัญนะครับของวงการฮอลลีวูดเขาได้ มีผลงานการกำกับมาแล้วนี่คือหลายเรื่องมากๆนะครับ คือเขาเนี่ยอยู่ในวงการนี้มาตั้งแบบ50 กว่าปีนะ ถึงแม้ว่าลุง Martin Scorsese เนี่ยจะทำหนังแนวแบบ real แนวแบบว่าเสียดสีสังคมเนี่ยจริงๆแล้วครับในช่วงกลางยุค 80 คือเป็นช่วงยุคที่ Martin Scorsese เนี่ยก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาบ้างแล้ว แกยังเคยกำกับมิวสิกวิดีโอเพลงด้วยเพลงหนึ่งนะครับ แล้วที่พีคกว่านั้นคือมิวสิกวิดีโอเพลงที่แกกำกับให้นะครับ แกกำกับให้กับศิลปินระดับโลกด้วยนั่นก็คือ Michael Jackson ด้วย เฮ้ย ซึ่งต้องขอบอกกันนะครับว่า ตอนที่ผม search หาข้อมูลครั้งแรกแล้วมาเจอเรื่องแบบนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ผมอ่ะค่อนข้างอึ้งเหมือนกันนะ เพราะว่า คนหนึ่งก็เป็นผู้กำกับสายเน้น real เน้นความสมจริง เน้นแบบสะท้อนสังคมของชีวิตนี่หว่า แต่อีกคนหนึ่งอันนั้นมันเป็นราชาแห่งเพลงป๊อป อันนั้นมันจะมาโทนแนวแบบ pop dance อย่างนั้นนี่หว่า เออทั้งสองคนนี่มันร่วมกันได้ยังไงวะ แล้วคือสไตล์การทำเพลงกับสไตล์ของผู้กำกับคนนี้ มันเข้ากันได้หรอ แล้วคุณรู้ไหมว่า Martin Scorsese เนี่ยแกกำกับเพลงอะไรให้กับ Michael Jackson เรื่องนี้ก็ต้องฟังกันไปยาวๆนะครับ คือ Michael Jackson ในตอนนั้นอ่ะเป็นคนที่ดังแบบดังมากๆในยุค 80 เลยก็ว่าได้ เป็นคนแบบทรงอิทธิพลนะครับ เนื่องจากว่าแกสร้างชื่อเสียงนะครับจากอัลบั้ม Thriller ซึ่งในนั้นอ่ะก็จะมีเพลง Thriller อันเป็นเอกลักษณ์เนาะ รวมไปถึง Beat It แล้วก็ Billie Jean ด้วย ซึ่ง Billie Jean เนี่ยก็ถือว่ามันจะมี งานแสดงโชว์เนาะ ซึ่งไองานแสดงโชว์เนี่ย มันคือจุดกำเนิดท่าเต้น moonwalk อันโด่งดังมากๆ และก็เป็นท่าเต้นที่กลายเป็น iconic ของวงการเพลงไปโดยปริยายเลยนะครับ ซึ่งก็มาจาก Michael Jackson จากเพลง Billie Jean ด้วยทำให้อัลบั้ม Thriller นี่คือแบบโหดังเป็นพลุแตก จนกระทั่งเนี่ย 4-5 ปีต่อมา Michael Jackson นะครับก็ได้ทำอัลบั้มใหม่นะครับ แล้วหนึ่งในอัลบั้มนั้นแกก็วางแผนที่จะเขียนเพลงใหม่ นั่นก็คือเพลง Bad นั่นเอง คือ Michael Jackson นะครับเขาก็ได้เล่าว่าเขาเนี่ย ได้แรงบันดาลใจมาจากเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่อยู่ในย่านสลัมหรือย่านเสื่อมโทรมที่มีแต่พวกแก๊งเด็กอันธพาลแต่เขาเนี่ย ก็ได้ มีโอกาสนะครับใช้ชีวิตในโรงเรียนเอกชน ซึ่งก็เป็นชีวิตที่แบบว่าทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่ดีขึ้น ก็ได้เจอกับสังคมใหม่ๆที่ดีขึ้น แต่ถ้าว่าพอเขากลับไปอยู่ในแหล่งเสื่อมโทรมเขากลับถูกแก๊งอันธพาลนะครับฆ่าตายทันที เนื่องจากความอิจฉาของเด็กหนุ่มคนนี้ที่กลับได้ไปมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเขานั่นเอง ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เอาบทความเนี่ยมาแต่งเป็นเพลง แล้วก็เอาบทความนี้แหละมาทำเป็นมิวสิกวิดีโอเพลง ซึ่งก็เป็นหนังสั้นด้วยนะครับ โดยในตอนนั้นน่ะ Michael Jackson ก็ไม่รู้ว่าเขาจะหาผู้กำกับคนไหนมาทำเพลงนี้ คือ Michael Jackson ก็คงคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะได้ไปดูหนังเรื่องสักเรื่องหนึ่งของ Martin Scorsese แล้วแบบว่าสไตล์การเล่าเรื่องเนี่ยมันช่างตรงกับบทความหรือเนื้อหาที่เขากำลังจะทำเพลง Bad นั่นเอง เขาเลยก็ลองติดต่อ Martin Scorsese ดูนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีใครรู้นะว่า Martin Scorsese ตกลงรับหน้าที่กำกับเพลง Bad ของ Michael Jackson ได้ยังไงซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะมองว่าปู่ Martin Scorsese ในตอนนั้นนะเขาก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆ หรือเขาอาจจะแบบอยากร่วมงานกับ Michael Jackson ก็เป็นได้ แต่ผมมองว่ามันมีอีกจุดหนึ่งนะ อีกจุดหนึ่งที่อาจจะเข้าเขาก็คือ ก่อนหน้าที่ Michael Jackson จะทำเพลง Bad นะครับ เขาได้ทำหนังสั้นนะครับ ที่จะเอาไปโปรโมทเครื่องเล่นดิสนีย์แลนด์ซึ่งหนังสั้นที่ว่าเนี่ยก็คือเรื่องกัปตัน EO นะครับที่ฉายในปี 1986 นั่นเอง แล้วในตอนนั้นเนี่ยกัปตัน EO เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนังสั้นที่มาธีมแบบแนวไซไฟอวกาศเหมือนกับ Star Wars เลย ซึ่งจุดพีคจุดแรกคือคนเขียนบทกัปตัน EO นะครับก็คือจอร์จลูคัสนั่นเอง ซึ่งจอร์จลูคัสคนนี้คือผู้กำกับหรือผู้สร้าง Star Wars เนี่ยครับ มีหน้าอะทำไมแบบหนังสั้นทั้งหมดอะไรแบบนี้มันแบบมันคล้ายกับ Star Wars มาก ก็แปลว่าคนเขียนบทเนี่ยก็คือจอร์จลูคัสผู้สร้าง Star Wars และก็จุดพีคจุดที่ 2 อันนี้พีคกว่าก็คือคนที่กำกับหนังสั้นกัปตัน EO เนี่ยก็คือฟรานซิสฟอร์ดคอปโปลาซึ่งถ้าใครยังไม่รู้จักฟรานซิสฟอร์ดคอปโปลาเป็นผู้กำกับในระดับตำนานที่เคยทำหนังมาเฟียอย่าง The Godfather ทั้ง 3 ภาคมาแล้ว และจุดพีคที่ 3 ก็คือทั้งฟรานซิสฟอร์ดคอปโปลาและก็จอร์จลูคัสนะครับ เป็นเพื่อนกับ Martin Scorsese ด้วยนั่นแหละมันอาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงที่ว่าหลังจากทำกัปตัน EO ปุ๊บเขาจะทำเพลง Bad ต่อ อาจจะแบบไปปรึกษาฟรานซิสฟอร์ดคอปโปลาก็เป็นได้ แล้วพอฟรานซิสฟอร์ดคอปโปลาอาจจะได้ไปเห็นบทความว่าว่ะแนวเนี้ยมันน่าจะตรงกับ Martin Scorsese แน่นอน ก็เลยลองเอาไอ้บทความเนี้ยไปให้ Martin Scorsese อ่าน แล้วก็ลองพิจารณาจน Martin Scorsese ก็แปลว่าโอเค อนุมัติ นั่นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าทำไมเนี่ย Martin Scorsese ถึงเลือกที่จะกำกับมิวสิกวิดีโอเพลง Bad ให้กับ Michael Jackson นั่นเองนะครับ เมื่อลุงมาร์ตินนะครับตกลงที่จะกำกับเพลง Bad ให้กับ Michael Jackson แล้วเนี่ย ลุงมาร์ตินก็ได้ ชวนคนเขียนบทคนหนึ่งก็คือริชาร์ดไพส์ ซึ่งริชาร์ดไพส์เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนเขียนบทที่เคยร่วมงานกับ Martin Scorsese มาแล้วนะครับในเรื่อง The Color Money นะครับซึ่ง The Color Money เนี่ยถ้าใครไม่ได้ดูก็ โหหนังก็ค่อนข้างหายาก แต่เรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องที่ทอมครูซเนี่ยที่เพิ่งเข้าวงการใหม่ๆเนาะก็ได้มารับบทเรื่องนี้พร้อมกับพอลนิวแมนซึ่งก็ทำให้พอลนิวแมนได้รางวัลออสการ์มาจากเรื่องนี้ด้วยนะครับอ่ะตัดกลับมาที่เพลง Bad ต่อ ทั้ง Martin Scorsese แล้วก็ริชาร์ดไพส์เนี่ยก็ได้เกลาบทแล้วก็เปลี่ยนฉากตอนจบนะครับจากเด็กที่ถูกแก๊งอันธพาลฆ่าตายเนี่ยก็เปลี่ยนให้มันไม่โดนฆ่าตาย แล้วก็จบแบบ happy ending รวมไปถึงฉากรุนแรงต่างๆ แทบไม่มีในเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับ โดยลุงมาร์ตินก็ได้บอกว่าเรื่องนี้ ก็ได้รับอิทธิพลหรือแรงบันดาลใจมาจากหนัง musical ในตำนานอย่าง West Side Story ในปี 1961 นะครับ ซึ่งเรื่องนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของเด็กอันธพาลหรือกลุ่มอันธพาลที่พยายามจะแย่งชิงยึดครองพื้นที่ต่างๆนะครับผม แล้วก็มีเรื่องของความรักมาเกี่ยว และเรื่องนั้นก็จะออกแนว musical เป็นแนว dance เพลงอย่างนั้นนะเนาะ ก็นั่นแหละก็ทำให้ เกิดเป็นที่มาของมิวสิกวิดีโอเพลง Bad อย่างนั้นนะครับ โดยเนื้อเรื่องนะครับก็จะพูดถึง Michael Jackson ที่รับบทโดยเป็น แดเรียลซึ่งแดเรียลน่ะ ก็คือเป็นเด็กที่เติบโตมาในย่านเสื่อมโทรม ก็จะเจอกับพวกแก๊งติดอันธพาลเจอกับเพื่อนที่ไม่ค่อยดีก็คือเพื่อนเลวนี่แหละจนกระทั่งเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสนะครับ ไปเรียนที่โรงเรียนเอกชน เขาก็ได้เจอกับสังคมที่ดีๆทำให้เขาเนี่ยกลับตัวกลับใจกลายเป็นคนดี แต่พอหลังเรียนจบปุ๊บเขาก็ต้องกลับมาอยู่ที่บ้านเสื่อมโทรมก็คือย่านที่มีแต่แบบพวกคนไม่ดีเต็มไปหมด และเขาเนี่ยก็ได้เจอกับเพื่อนเก่านะครับ อย่างเช่นแบบแก๊งอันธพาลพวกนั้นนะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะตัวแดเรียลแล้วก็กลุ่มอันธพาลเนี่ยวางแผนที่จะก่ออาชญากรรมหรือพยายามวางแผนที่จะไปปล้นนะเนาะ แต่สุดท้ายเนี่ย Michael Jackson ก็ห้ามไว้ พอห้ามไว้ปุ๊บ ก็ทำให้เกิด ฉากมิวสิกวิดีโอเพลงในตำนานที่เราเห็นนะครับ ก็คือในตอนที่ Michael Jackson กับกลุ่มนักเต้น background เนี่ยแหละครับที่กำลังเต้นเพลง Bad กันอย่างสนุกสนาน เต้นกันอย่างแบบมีจังหวะนู่นนี่นั่นนะฮะก็อาจจะแบบไม่ได้บรรยายมากนะครับ แต่พอหลังจาก โชว์การแสดงเพลง Bad จบแล้วเนี่ย คือ พวก Michael Jackson เนี่ยก็ยังร้องเพลงต่อไป ร้องเพลงต่อไปเรื่อยๆ ในขณะที่แบบตัวดนตรีมันหยุดแล้วนะ จนทำให้เนี่ยพวกแก๊งอันธพาลเนี่ยก็เริ่มแบบว่าเปลี่ยนใจละก็อยากจะปล่อยให้ตัวแดเรียลเนี่ยไป ตามทางไปอยู่ในสังคมที่ดี เพราะถ้ายังอยู่กับพวกแก๊งเด็กเลวอ่ะ เขาอาจจะไม่มีวันเป็นคนดีได้ เขาอาจจะกลายเป็นคนเลวไปตลอดนะครับ ก็นั่นแหละครับก็ทำให้แก๊งเด็กอันธพาลแล้วก็ตัวแดเรียลเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันไปก็แบบจบแบบ happy ending นะครับผม คือเรื่องนี้มันก็เป็นเกี่ยวกับแบบโอ้โหสะท้อนได้หลายอย่างจริงๆเนาะทางเรื่องของแก๊งเด็กอันธพาลที่เป็นคนเลวกับสิ่งที่เขาสะท้อนมาเนี่ยโอ้โหทุกอย่างนี่คือมัน ดูแล้วมันคือเป็นหนังชีวิตชัดๆอ่ะมันคือตามสไตล์ของลุง Martin Scorsese แบบของแท้เลยนะครับผม คือหลังจากเพลง Bad นะครับได้ปล่อยออกไปปุ๊บโอ้โหกระแสแรงมากๆนะครับทำให้เพลง Bad นี่ก็ถือว่าเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ โด่งดังมากๆนะครับของ Michael Jackson คือในยุคนั้นอ่ะติดชาร์ตแบบโอ้โหแทบทั่วทุกประเทศจริงๆนะครับ และไม่พอนะในอัลบั้ม Bad เนี่ยก็ยังมีเพลงดังๆมากมายไม่ว่าจะเป็น Smooth Criminal ที่ถือกำเนิดท่าเต้นอีกท่าเต้นหนึ่งที่เป็นตำนานอย่างเช่นท่าเอนตัวลงอย่างเงี้ยฟืบอย่างนั้นอ่ะ นั่นนะครับมันทำให้ตอนนั้นอ่ะ Michael Jackson ดังเป็นทวีคูณแบบทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับผม ส่วนตัวมิวสิกวิดีโอเพลงเนี่ยก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้ผมก็จะมองว่า ทำไมนะลุง Martin Scorsese นะเขาทำหนังใหญ่มาตลอดแต่ทำไมเขาถึงไปทำมิวสิกวิดีโอเพลงแล้วก็ต้องทำให้กับตัว Michael Jackson ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า Michael Jackson เนี่ยเป็นคนที่โด่งดังมากๆใครๆก็อยากจะร่วมงานแล้วในยุคนั้นน่ะมิวสิกวิดีโอเพลงของ Michael Jackson นะ มีแต่ความสร้างสรรค์ความ create แล้วก็ความแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใครเนาะ และตัว Michael Jackson น่ะคือตัวหนังสั้นเกือบทุกเรื่องอ่ะก็มันจะออกแนวแบบ cinematic อยู่แล้วอ่ะมันทำให้แบบ ผู้กำกับหลายคนเนี่ยเลือกที่จะอยากทำงานกับ Michael Jackson และส่วนตัว ผมมองอีกว่าตัว Martin Scorsese เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆเสมอถึงแม้ว่าตัว Martin Scorsese เนี่ยจะชอบทำแนวแบบว่าแนวแบบสู้ชีวิตแนวแบบสะท้อนสังคมก็ว่าไปใช่ไหม แต่ว่าอย่าลืมนะวงการภาพยนตร์มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องลองอะไรใหม่ๆทั้งหมด ทำให้ตัว Martin Scorsese เนี่ย ก็อาจจะมีงานที่หลากหลายอยู่เหมือนกันมันไม่ได้มีแค่แบบหนังแบบสู้ชีวิตอย่างเดียวมันก็มีหนังแบบแนวตลกร้ายอย่างเช่น The Wolf of Wall Street เป็นต้นหรือจะเป็นหนังแนวแบบแรงบันดาลใจหนังแนวแบบเด็กๆนะครับอย่างเช่น Hugo ก็เป็นต้นนะครับ และตอนนี้นะครับลุง Martin Scorsese ในวัย 80 ปีแล้วเนี่ยแกก็ยังมีไฟแล้วก็มีใจรักในการทำหนังภาพยนตร์ต่อไปนะครับโดยภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนะครับอย่างเช่น Killer of the Flower Moon นะครับก็กำลังจะฉายในโรงภาพยนตร์ด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็น อาจจะเป็นงาน Masterpiece อีกชิ้นหนึ่งของลุงมาร์ตินที่อยากจะให้ทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ This is Cinema โดยตรงนะครับซึ่งก็สามารถดูในโรงได้นะครับในวันที่ 19 ตุลาคมนะครับแล้วก็จะฉายทั้งระบบปกติแล้วก็ระบบ IMAX with Laser ด้วยนะครับ ซึ่งก็อยากจะให้แนะนำไปดู IMAX with Laser นะครับถ้ามีโอกาสนะฮะ ก็จบไปกันนะครับสำหรับคลิป เมื่อลุงมาร์ตินได้กำกับ มิวสิกวิดีโอเพลงให้กับ Michael Jackson ถ้าใครมีความคิดเห็นอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็สามารถรอติดตามรับชมได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย